สวัสดีค่ะ ชื่อแนนนะคะ ก็วันนี้นะคะแนนจะมาแนะนำค่ะ วิธีการนะคะ ดื่ม Revita BLU ตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะใน 1 กล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด 30 ซองนะคะ วิธีการชงดื่มง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าใน 1 กล่องตรงนี้นะคะ เราใน 1 ซองตรงนี้นะคะ เราสามารถชงทานกับน้ำนะคะ ในปริมาณ 250 ml หรือว่า 8 ออนซ์นะคะ ซองของเขาจะฉีกง่ายมากๆเลยค่ะ ก็ให้เราฉีกซองนะคะ แล้วก็เทลงในขวดน้ำค่ะ หรือเราอาจจะใช้เป็นแก้วน้ำก็ได้นะคะ แล้วก็หาอุปกรณ์ในการคนนิดนึง ก็อันนี้ใช้เป็นขวดน้ำค่ะ แล้วก็เทลงไปนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็เขย่า คือต้องบอกเลยค่ะว่าตรงนี้คือตอนนี้เริ่มได้กลิ่นแล้วนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ แล้วก็เราจะ ลองชิมกันค่ะ รสชาติดีมากๆเลย คือตัวนี้จะเหมาะในช่วงสถานการณ์ณตอนนี้มากๆเลยนะคะ เรื่องของโควิด -19 นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะช่วยให้ร่างกายเราสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ สามารถดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาได้ด้วย ชอบมากๆเลยค่ะตัวนี้ ไปลองกันค่ะ